สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูแหนแดง หรือแหนแดงที่ผม ทำการเพาะไว้นะครับ ซึ่ง ผมเพาะไว้ให้หอยเชอรี่ที่ผมเลี้ยงไว้กินนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ แหนแดง จากข้างบ้านมานะครับ ประมาณ น่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ สองสาม ขีดนะครับ แล้วก็ ผมก็ มาเพาะไว้เองนะครับ แต่ตอนนี้นะครับของผม ก็ เพาะไว้ได้ ตอนนี้อยู่นี่ก็ยี่สิบกะละมังนะครับ ผมก็ทำเป็นคอนโดไว้นะครับ ตัวที่อยู่ข้างบนนะครับ ผมเพิ่งทำเมื่อวานนะครับ ส่วนพวกที่อยู่ข้างล่างนะครับ จะสังเกตได้ว่า แหนแดงนะครับเขาก็ออกลูกเต็มแล้วนะครับ อันนี้คือเมื่อวานที่ทำไว้นะครับ หนึ่งวัน นะครับ ตัวนี้ผมทำเป็นคอนโดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับ ก็สามารถทำเหมือนผมได้นะครับ วิธีทำก็ ง่ายๆนะครับ ผมก็นำ ขี้วัวนะครับ ประมาณ สามกำมือนะครับ สามถึงสี่กำมือนะครับ ใส่ในหนึ่งกะละมัง กะละมังตัวนี้ ราคายี่สิบบาทนะครับ ตามร้าน ค้าทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ ผมก็ใส่ขี้วัวเข้าไปประมาณ สี่กำมือนะครับ แล้วก็เติมน้ำ แล้วก็ขยี้ให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ส่วนของผมนะไม่ไม่ทิ้งน้ำไว้เลยนะครับ ผมก็ เมื่อ ผม ใส่ขี้วัวลงไปแล้ว ผมก็จะนำแหนแดงนะครับ มาใส่เลยนะครับ ผมจะไม่พักน้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ บางบางท่านก็จะใส่ดินลงไปด้วยนะครับ แต่สำหรับของผมนั้น ผมลดเวลาลงไปนะครับ ผมจะไม่ใส่ดินนะครับ ทำง่ายๆ นะครับ แต่ผลที่ได้ก็ก็ดีนะครับ ดูสิครับ แหนเต็มกระมังเลยนะ ตอนนี้ก็ส่วนมากก็ไม่ได้ทำขายแล้วครับ ก็เอาไว้ให้ หอยที่เราเลี้ยงไว้กินนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะเลี้ยง แหนแดงนะครับก็ลองลองทำดูนะครับ ง่ายๆเหมือนผมนะครับ ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับ ค่อยๆขยายไปนะครับไม่ต้องไปซื้อ ให้เสียเงินนะครับ ก็สำหรับผมก็ มาแชร์ประสบการณ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ